อยู่ฝรั่ง
โอ้ยอยู่กับเฟซ
จี เค is a legend
Excellent Ranger ดิ Excellent Ranger ดิ
เออ Excellent Ranger ดีกว่า
พีทเรารู้สึกว่าเราเรามาผิดทีมอ่ะรู้สึกว่ารอบๆเรานี่มีเด็ก killer
ตายตาย
ตายแน่เพียว
แล้ว killer เกย์แค่ไหน
killer ด้วย
แค่ไหนเลยนะไอ้แบรโอ้ยบินได้
โอ้ โหกล่องนี้กล่องนี้นี่แบบทรัพยากร
ไม่มีดาบอะ
skin เธอนี่
ใครมีอาวุธบ้างเอ่ย
เอ็นฟิล์มเราได้ดาบป่ะ
เฮ้ยใครมีดาบป่ะ
ได้ใช่ป่ะ
โอ้เช็ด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 
เฮ้ย
เฮ้ยเสียวเสียว
อ้าวพีทขี้แตกว่ะ
เอากวาดไปแทน
เห็นพี่ถือดาบไหมเอสเห็นพี่ถือดาบป่ะ
ไอ้ป้าป้าเอานี่ไปป้า
เฮ้ย
ไม่ถือแล้วไม่ถือแล้ว
อาวุธอะคุณต้องการอาวุธนี้
ไม่มีอาวุธเหมือนกัน
ตัดไม้ให้หน่อยตัดไม้ให้แป๊บนึงตัด
ขุดเพชรขุดเหล็กเอาอะไร
ไปแล้ว
เออเรื่องเรา
ดื้อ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 
อุดอุดผมได้อุดไว้เลย
ดื้อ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 
ยิงไม่เข้า
เดี๋ยวเราเอาเอาพี่แยกไปชอหน้ามันเองไม่เป็นไร
ชุดชุดเปลี่ยนเปลี่ยนด่วน
ใครมี pickaxe อะไรก็ขุด
เฮ้ยเอสเอสพี่ให้ชุด
ดาบให้หน่อยดิ
เอาไปเอาไป
ลงขึ้น
ชุดเพชร
ลงขึ้น
เอาแล้วกูใช้ทำไม
ทองอุ้ยทอง
เป็ดจุง
ปาล์มปาล์มเร็ว
อ๋อครับใครมีโคครับอ๋อโคนี่
เร็ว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 พวยหัวเคียว
ใครได้ใครได้ พี่ขอกวานหน่อยดิใครได้กวานขอขอกวาน
ยิงยิงยิงช้ายิ่งสวย
เหมือนพูดไม่ชัด
เฮ้ยมีคนอยู่บนหัวเรา
ขอ
เฮ้ยมีคนอยู่บนหัวเรา
แล้วดาบให้กูไป
เอาเอาเอาแอคเฉาะแม่งเลย
ไฟ
อ๋อ pickaxe ไป
อ่า pickaxe มาเดี๋ยว pickaxe
เฉาะแม่งเลย
เอา
ไอ้เฉาะหน้าแม่ง
มัน
มาแล้ว
มีอาวุธแล้วเนี่ย
เอสเอสเอส
นี่ไงนี่ไง
ของแม่
นี่ไงเอาชีแอคเฉาะแม่งเลยพี่แอคเฉาะ
พี่โอ้โหไม่มีคนมาแล้ว
เร็วเอาไปเอาไปเอาไป
คงจงปรากฏออกมา
เฮ้ยฟิล์มฟิล์มเสื้อเสื้อฟิล์ม
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยตายว่ะ
ไอ้ก้าวนี่ตามมาเร็วตามมาก่อนไป
ตายว่ะตายว่ะ
เข้ามา
ลักกี้ก็ตาย
ไปก่อนเอสเอสไปก่อนเอส
ต้าไม่มีอาวุธต้า
เฮ้ยเฟสซี่ someone เฟสซี่ someone
อยู่ไหนนะพี่
อุ้ยอุ้ยกูโดนตีรัวๆเลยกูโดนตี
มันมาแล้ว
โอ้ย
มาละไปดิ
เฮ้ยเฮ้ยมีอีกตัวหนึ่งมีอีกตัวหนึ่งมีอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงสะพาน
กลัวอะไรต้ากลัวอะไรถ้ามันมาเดี๋ยวตายยารีเจน
แหลกอะแหลก
ลุมมันลุมมัน
ให้มันทำไมล่ะ
เฮ้ยแหลกว่ะค้างอ่ะ
โอ้ไอซีซัมวันแมน
บนหัวหนึ่งตัว
ไอซีซัมวัน
คาน
เอาปะล่ะอุ้ยอุ้ย
เราเรามาแบบครบทีมเฮ้ยเราทำตายเราต้องยึดกลางไว้
โอเคเรียบร้อย
พี่เฟส
อุ้ยถ้ามันจะบุกมาอย่างนี้เอาเลยแล้วกัน
มามามา
มามามาอยู่ไหนพี่หลังหลังหลังนี่เห็นมอนไหมเนี่ยเออนี่รองเท้า
อยากได้อยากได้ดาบอ่ะอยากได้ดาบ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ดาบ
รอดอ่ะ
กูเอาในนี้ก็
รอด
ดาบให้พี่เฟสหน่อย
ไม่ต้องละไม่ต้องละไม่ต้องละ
มันมาช่วยช่วย
เฮ้ยเหมือนมีคนมาว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยไม่พร้อมไม่พร้อม
ใครมีอาหารขอหน่อยขอหาอาหารหน่อย
มีคนหนึ่งอะปาก
เอ้าโอ้โหเยอะเยอะเยอะจะตาย
เอาชิโดนนี่หว่าอ๋อ
ไอ้ปากเกลียดมึงจำไว้เกลียดมึงขอหยาบเลยเกลียดมากเพราะไม่ชนะไม่พีพีไม่ชนะตลอด
เช
อะไรจะเลือดเลือดเลือดนิดเดียวคนแม่งมารัวๆเลยเมื่อกี้จะไม่รอดอยู่แล้ว
ชินนท์ของ
เมื่อกี้น่าจะถอย
หัวร้อนเกมมิ่งนะจ๊ะ
ไม่ได้หัวร้อนไม่อันนี้พี่ยอมรับว่าพี่เล่นกี่ซีซั่นพี่โดนไอ้ปลาฆ่าตลอดเลยทั้ง ยู เอช ซี
เออใช่ใช่ใช่
พี่เกมอ่ะคือต้องโดนมันฆ่าตลอด
จริงจริงมันอิสเลียวโซมัด
โอ้
พี่พี่พี่ยังบอกขอขอชนะสักครั้ง
ไม่พี่อยากพี่อยากฆ่ามันอ่ะแบบฆ่าแบบสิบตาติดอ่ะชนะสิบตาติดอ่ะ
ไม่
ประมาณนั้นอ่ะให้มันแพ้ตลอด
เฮ้ยเจอตัว
แสดงว่าเดี๋ยวชาติปางไหน
พี่นนท์แฮกเลยพี่แฮกแล้วข้าม
ไม่เอาไม่อยากแพ้คนดี
ปากไปกลางดิ
คนดี
ถ้าไม่ได้ใช้ฝีมือตัวเองชนะไปมันก็ไม่มีค่า
นี่สี่คนจริงไหมล่ะ
นี่นี่อิสชินนซัน
มันก็เหมือนกับ intro แหละ ถ้าทำให้คนอื่นทำไม่ใช่แล้วโดนตรงแล้วแต่คนอันนี้แล้วแต่คน
เก๋มาก
มันมันเหมือน fan art
เล่นไอ้ไร่เล่นสกายวอล
ไป
ไอ้ฟิล์มไอ้เอ็นเดอร์ฟิล์มต่อยฉันทำไมมียามี
เปรียบเหมือน fan art อะถ้าถ้าสายนักวาดนะถ้า fan art
นี่นี่นี่พี่มอนพี่มอนพี่มอนเอ็มมีน้ำพี่มอนดูเอสนะพี่มอนดูเอสเขียน
fan art
เขียนเขียนเขียน
ตะดา
แล้วแต่คุณเลย G G K
จี เค
จี เค
เย่ต้องแปะให้ทั่วโลก จี เค
อยู่ไหน
ไอ้
จี เค จี เค
อยู่ไหนกันเนี่ย
ใครมากลางใครใครมากลางเราจะเห็น
เฮ้ยเฮ้ย help me help me ใครอยู่บ้างใครอยู่บ้าง
เป็ดจุ้ง
โอ้เยอะเยอะ
อุ้ยเอากระโดดพลาด
ได้ได้อยู่ได้อยู่วิ่งวิ่งวิ่งหลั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 ง
จบแล้วปาร์ค
เป็ดจุ้งอยู่ไหน
เพื่อนหนู
เฮ้ยเราแค่กาผิดไปบล็อกเดียว
ขอโทษ
โอ้ย
หนูตกใจหมดเลย
ไม่น่าประมาทเลย
ห่วงนอนนะห่วงนอนแบบพลาดนิดนึงตาเบอร์
จริงด้วยถ้าปาร์คกระโดดไปถึงนั่นได้ก็เจอทีมเฟสอะ
ช้ำหน้า
เฮ้ยไม่เป็นไรเราชนะแน่นอนเราโหดมากนะเว้ย
แต่นี้กูชนะแน่นอนนะพี่ทูที่เคยกล่าวไว้
ใช่ป่ะใครใครใครว่ารูปให้พี่ทูใช่ป่ะพี่ชินนท์ในงาน ที จี เอส อะ
อาเรียซีซั่นนี้ผมชนะแน่นอนโคตรฮา
โคตรฮาจริงๆ
แล้วโดนป้ายด้วยป้ายซีซั่นนี้ผมชนะแน่นอนมีน้องคัดลายมือมาให้เลยโคตรฮา
เขาพยายามสุด
เฮ้ยเขาเขาไอ้นี่เลยนะเขาคัดลายมือมาเลยนะ
เราจะปักให้ทั่วโลกเลย
เฮ้ย
จี เค
I see people at that
ปักทั่วโลกเลยตรงนี้ก็ปัก
Keeper
ดูดูป้ายดูป้ายอ่ะทุกป้ายนะนะป้าย
โกโกคีเปอร์ดิเตอร์ชแนล
อย่าป้าย
ป้ายป้ายในตำนาน
ฆ่าแม่ง
เฮ้ย help me help me โดนลุมโดนลุมโดนลุม
เฮ้ยหาเรื่องพี่ค่อยหาเรื่องพี่ค่อยแม่นบอ
โอ้อยู่กันสี่คนอย่างนี้แพ้ไม่ได้แล้ว
ชนะแน่นอนนะห้าห้าคน
ซีซั่นนี้ผมชนะแน่นอน
แน่นอน
นี่เขาสู้กันเราเราเราต้องเขียนว่า จี เค
Yeah
Yeah Yeah เฮ้ยขออาหารหน่อยดิพี่จะตายแล้วเนี่ย โอ้ลืมเลยในตู้ก็มีอาหารนี่หว่าฮ่าฮ่าไกลเลยสุด
เหลือสองคนป้าเหลือกี่คน
แอปเปิลจะได้ drop
สองสี่ห้า
ทีมนู้นน่าจะเหลือคนเดียว ทั้งสองทีม
น่าจะเหลือหนึ่งหนึ่งป้าหนึ่งหนึ่งไม่ก็สองหนึ่งหนึ่ง
ๆผมขอตัดไม้ก่อนจะทำป้าย
ใช่
ทำไป
ไม้
น่าสงสาร
คนละทีมเฟสคนละทีมคนละทีมกันคนละทีมกัน
นั่นแหละชนะแล้ว
จี เค ในตำนาน
ปัก
ใช่
เอาเพลงนี้ไปเลยแป๊บเปิดแป๊บ
เยอะแล้วไงกะ
มาเดี๋ยวร้องเลย
เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์
ไม่ใช่ เพลงนี้ต่างหากไม่ใช่เพลงนี้
มาเพลงเออเพลงนู้นก็ได้อ่ะเพลงนี้อ่ะเพลงนั้นก็ได้อ่ะ
อ่ะอันนี้
ใครมีเดอร์เพร์ลทีวีไปเลย
ไหนอยู่ไหนวะเห็นแล้วเห็นแล้วไปเปล่า
พี่เฟสซับคอยซับคอย
ไอโซลูชั่นไม่อยู่
ไปเปล่าไปเปล่าพี่เจอวะ
เวรกรรมแล้ว
แคปเจอ
ไปแล้ว
เฮ้ยชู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 อีกนิดอีก
เวรกรรม
นิดเดียวนิดเดียว
พี่เจอตัวหนึ่งว่ะ
เย่ จี เค
ข้ามมาเลย
แต่ตัวสุดท้ายแล้วตัวนั้นอ่ะ
เออชนะอยู่แล้วล่ะ
อยู่เกาะข้าง
อีเค
อุ้ยจะตกจะตกจะตก
จี เค อิสเรียว
ทุกคน
ๆไปแล้วเรียบร้อย
สู้ เย้ จี เค ของโลกค่ะ
จี เค win the game
เย้ จี เค เต็มไปด้วยรอบโลก ตรงกลางเต็มไปด้วย จี เค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Holy
จี เค แปลว่าอะไรอ่ะ
ความลับ
ไกด์ไง
เอ้ย
ความลับความ